โอเคนะครับ
วันอยู่บำรุงโต้เดือดสนธิประเด็นนักการเมืองแชทขอภาพลับของแตงโมซัดเดือดเพ้อเจ้ออายุจะแปดสิบแล้วอยู่ให้ลูกหลานเคารพดีกว่าลั่นถ้ามีแชทจริงเปิดมาเลยไม่ต้องคลุมเครือไม่รับไหว้สวยรวยกระเช้า
นะครับในส่วนที่ใครบอกว่า มึงรู้ไหมกูลูกใครพ่อกูเป็นใครเนี่ย บางคนก็บอกว่า บ้านปากน้ำเป็นคนพูด หลายคนก็บอกว่าบ้านอยู่บำรุงเป็นคนพูด ผมไม่รู้ว่าบ้านปากน้ำเขาพูดหรือเปล่า เขาเคยพูดหรือเปล่าผมก็ไม่เคยได้ยินนะ แต่บ้านอยู่บำรุงอ่ะบ้านผมไม่เคยพูดถ้าใครเคยมีคลิปที่ผมพูดหรือพี่น้องผมคนไหนพูดเอามาเปิดเผยเลยครับพี่น้องดูเงาดิ พี่น้องเห็นโปรไฟล์รูปใน เฟซบุ๊ก ผมไหมเป็นรูปผมใส่เสื้อสวนกุหลาบแล้วชี้นิ้วอ่ะอันนี้มันคือเงารูปผมถ้าอย่างนั้นที่มีคนบอกว่าเอ๊ะคุณวัน คุณสนธิลิ้มทองกุลเขายังไม่บอกเอ่ยชื่อเลยว่าคือใคร คุณวันร้อนตัวเหรอกินปูร้อนท้องเหรอคนที่จะกินปูร้อนท้องหรือร้อนตัวนั่นคือคนที่ถูกพาดพิงและคนนั้นกระทำความผิดเรื่องนี้นะผมจะบอกให้เสียชื่อคุณสนธิหมดเลย โอ้โหไปหลงเชื่อไอ้บางแจ๊กบางอุปโลกถ้ามีเปิดมาเลย โทรศัพท์ผมนี่นะรหัสผมเนี่ยคุณนานารู้ ข้อความที่ผมคุยน้องแตงโมยังอยู่แต่ผมไม่ดูเอาผมมาโยงเรื่องนี้เพื่ออะไรเนี่ยพวกคุณลื้อคดีแตงโมกันอยู่อะแต่คุณมาบอกว่ามีผมเนี่ยไปส่งไลน์อ่ะเดี๋ยวผมเชื่อไอ้บางแจ๊กคุณสนธิเป็นลูกกระจอกไอ้บางแจ๊กว้ายตายแล้วตาย ตาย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 เสียเหลี่ยมโอ้โหไปบอกกับคนในในใกล้ชิดเขาอะว่าเป็นจักรพรรดิฮ่องเต้ราชวงศ์ไหนกับชาติมาเกิดไม่รู้เขาลือกันบอกว่าต้องเสพกามเพื่อเป็นยายุวัฒนะเขาลือกันผมยังไม่เชื่อเลยว่าลุงทิเป็นอย่างนั้นน่ะผมยังไม่เชื่อเลย ลุงทินี่ผมรักเคารพมากนะแต่ก่อนเป็นเพื่อนสนิทคุณพ่อผมพอหลังๆมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องกินฉี่หรือยัง คุณสนธิ ยังกินฉี่อยู่หรือเปล่าครับ เลิกเถอะเพอเจอ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้หมายถึงผมคุณบอกเลยคุณหมายถึงใคร ไหนว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลใจถึงไงฮะ อย่าทำตัวเป็นใจอวัยวะเพศมดตัวเมีย คุณเปิดชื่อมาเลย หรือคุณจะแก้เขินมาแขวะผมมาพาดพิงผมน่ะเพราะคุณพ่อเฉลิมอยู่บำรุงผมน่ะแจ้งจับคุณข้อหาหมิ่นประมาทที่สน.แสมดำคุณต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วพิมพ์นิ้วมือพิมพ์ลายนิ้วมือประกันตัวออกไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะ เสียแรงรักเคารพลุงที่อายุจะแปดสิบแล้วอยู่ให้ลูกหลานเคารพดีกว่าอย่าเพิ่งนอนนะพี่นู่นยังมาชวนผมอยู่เลยนี่แหละครับคือรูปมันกันมันเก่าแล้วครับมันไม่มีรูปอะไรหรอกครับ ผมว่าคุณจะเปลี่ยนนะ คุยทุกเรื่องกับสนธิเปลี่ยนเป็นคุยเพ้อเจ้อกับสนธิซึ่งผมไม่เคยพูดแต่พอพูดประโยคนี้ออกมาคนก็เข้าใจว่าเป็นบ้านผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณสนธิ จะเป็นคนจันอับแบบพวกเขาด้วย ไปเชื่อไอ้บัง ให้บังปั่นหัวเล่นนี่ไม่รู้เลยไอ้บังมันจอมลวงโลกมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องโทษคนที่ขายมือถือแตงโมไปให้บังนะผมไม่รู้ใครทำอ่ะ เร็วมากมีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดทุกวัน เปิดสักที ถ้ามีหลักฐานเด็ดอย่างนี้หาข่าวเก่งหา หลักฐานเก่งอย่างนี้คุณสนธิน่าจะไปตาม นะว่าใครยิงนะ ผมนี่เคยรักเคารพลุงทิมากนะแต่ตอนหลังๆหลายปีหลังนี่เพี้ยนจัด ผมมองลุงคือลุงนะแต่ลุงเคยมองผมผมเป็นลูกหลานหรือเปล่า ลุงมาแขวะคุณพ่อผมแขวะผมตลอดเลย เออลุงลุงที่กับเพื่อนกับพ่อผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เคยรักกันมากแล้วมางอนอะไรกันผมไม่รู้หรอก นี่ก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยให้เงินพ่อผมห้าร้อยล้านพันล้านทางพรรคการเมืองพ่อผมแจ้งความหมิ่นประมาทเนี่ยต้องมาเป็นผู้ต้องหาพิมพ์ลายนิ้วมือที่สน.แสมดำเนี่ยนี่แค้นเรื่องนี้หรือเปล่า เลยมาพานผมเนี่ย ถ้าลุงถ้าคุณสนธิไม่ได้พูดถึงผมเนี่ยคุณสนธิต้องมาพูดว่าคุณหมายถึงใคร เพราะคุณจั่วหัวอย่างนั้นแล้ว manager ของคุณเอาเงาผมไม่ลงอะ ใครเห็นเงาผมก็รู้อะ เฮ้ยผมเสื่อมเสียผมเสียหาย ผมเป็นคนมีชื่อเสียงครอบครัวผมเป็นนักการเมืองคุณพ่อผมมีชื่อเสียงคุณอาผมมีชื่อเสียงผมก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง คุณสนธิอายุขนาดนี้แล้วอยู่ให้เด็กรุ่นหลังเคารพนะครับ อย่ามาเสียคนซึ่งก็เสียมาหลายรอบแล้วนะรอบนี้อย่ามาเสียคนเพราะไอ้บังแจ็คอุปโลกหลอกอีกเลย แล้วนะในแชทที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ย ผมถามจริงคุณได้มาเนี่ยรูปผมเนี่ยในแชทผมรูปมันยังหมดอายุของแตงโมก็ต้องหมดอายุในโทรศัพท์คุณเห็นรูปได้ยังไง <coughs> คุณเห็นรูปไหมว่าคุณกู้มาแล้วคุณทำได้เหรอหรือคุณไปเห็นหลักฐานทางคดีดีไหนกู้ถ้ากู้มาแล้วเปิดเผยเลยว่าผมคุยอะไรกับน้อง เอารูปมาโชว์เลย อย่าทำคลุมเครืออย่างนี้ ผมเสียหาย ขอบคุณนะครับที่ตักเตือนให้ใจเย็นนะครับแต่คุณลองมาเป็นผมบ้างนะครับ เรามาเอาใจเขาใจเราสิ ใจเย็นลองเป็นผมบ้างไหมล่ะลองเป็นผมไหมล่ะ เรื่องทุเรศแบบนี้มันน่าอายนะ มีเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทเนี่ยมันก็เสียชื่อเสียงวงตระกูลอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ทุเรศเท่าไอ้เรื่องบ้ากามนะครับ ไปเชื่อไอ้บางแจ็คปะโถ ว้ายหมดลายแล้ว เห็นลายบนตัวนึกว่าเสือที่ไหนได้แมวแมว ผมไม่เคยคิดเป็นศัตรูกับใครนะครับผมก็อยู่ของผมเนี่ยทุกวันนี้ผมก็มีความสุขดีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยพอลงเครื่องบินมาจะขึ้นรถขนกระเป๋าขึ้นรถกาโม่ส่งมาหน้าจ่อยพ่อดูดิเขาว่าพ่อแบบเนี้ย ลูกผมจะร้องไห้นี่ยังไม่ได้คุยกับนโมกับระดาเลยนะแล้วเขารู้นะเขาจะอายไหมอ่ะ ฝากถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับถ้าเชิญคุณสนธิมาออกโหนกระแสผมไปนะครับแต่จะคุยเฉพาะเรื่องแชทนี้นะครับเรื่องกล่าวหาว่าทำให้คนเข้าใจได้ว่าเป็นผม ไลน์แชทไปหาน้องแตงโมคุยเฉพาะเรื่องนี้ผมไปนะครับคุณสนธิไปนั่งด้วยกันเลย นะครับ โอเคนะครับผมชี้แจงพอสมควรแล้วถ้าพูดจา เสียงดัง กระโชกโหกฮาก กริยาไม่เรียบร้อยต้องกราบขอประทานอภัยพี่น้องประชาชนทุกๆท่านมาณที่นี้นะครับ
บอกเดี๋ยวจะแคปแชทแตงโมทั้งหมดไปโพสต์หน้าเฟซ
อ่าเดี๋ยวผมจะแคปแชทที่คุยกับน้องแตงโมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะโพสต์ นะครับ
โพสต์ที่หน้าเฟซ
สงสัยอย่างเดียวค่ะรูปที่ผมมันยังหมดอายุรูปที่เครื่องน้องแตงโมมันต้องหมดอายุ แล้วคุณเห็นรูปอะไร เปิดเลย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 อย่าคลุมเครือวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ